ขอบคุณน้องไนท์ค่ะสำหรับแชร์ไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชัยพรพิษณุโลกนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องขวัญค่ะ ขอบคุณคุณชัยพรด้วยค่ะที่ติดตามครีเอเตอร์ไลฟ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขวัญติดตามกลับแล้วนะคะ เราเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สบายดีไหมคุณชัยพรสบายดีไหมคะขวัญอยู่พิจิตรนะคะ จังหวัดเพื่อนบ้านกันนะคะ จังหวัดเพื่อนบ้านกัน สบายดีค่ะพี่สาวโอเคค่ะทานข้าวหรือยังคะฝนตกไหมคะฝนตกไหมคะที่บ้าน น้องไนท์ฝนตกไหมคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ยคนไม่ยอมแก่นะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจส้มด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะพี่ปังร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวัสดีน้องจินด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะคุณชัยพรสบายดีไหมคะ ขอบคุณค่ะพี่หนุ่ยสำหรับแสงสว่างนะคะ ขอให้สว่างทั้งทางโลกและทางธรรมเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่สาวขอบคุณนะคะ